เอาละฮะเราจะมาต่อกันในช่วงนี้ฮะด้วยรางวัลพิเศษกันบ้างครับพร้อมที่จะแจกรางวัลพิเศษกันบ้างหรือยังครับ เรามามอบกันได้เลยฮะเริ่มจากรางวัลแรกครับนั่นคือรางวัล Best National Costume นะครับสนับสนุนโดยไฮยาเซรั่มน้องฉัตรและฉัตรคอสเมติกส์นั่นเอง ซึ่งนี้นะฮะจะแบ่งออกเป็นรางวัล Best National Costume จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทครับและรองอีกเก้าตำแหน่งจะได้รับเงินรางวัลท่านละ สามหมื่น บาทครับ เรามาดูนะครับสิบจังหวัดที่เข้าสู่รอบ สุดท้ายนะฮะกับ Best National Costume ครับขอเชิญท่านแรกครับ Miss Grand นครราชสีมา และต่อด้วย Miss Grand ศรีสะเกษ ขอเชิญ Miss Grand นครนายก ขอเชิญ Miss Grand สุพรรณบุรีครับ และต่อด้วย Miss Grand หนองคาย ขอเชิญ Miss Grand นครสวรรค์ครับ Miss Grand ชัยภูมิ Miss Grand ขอนแก่น ขอเชิญ Miss Grand สมุทรปราการ และท่านที่สิบครับ Miss Grand สระบุรี นี่คือรอบ final ครับกับ Best National Costume ในปีนี้ครับ ใครดีครับคิดว่าใครครับ และ Best National Costume ได้แก่ Miss Grand นครราชสีมา ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับรางวัล Best National Costume นะครับ รับไป หนึ่งแสน บาทนะครับ และนั่นหมายความว่าอีกเก้าจังหวัดครับด้านหลังนี้นะฮะก็คือรอง Best National Costume ขอแสดงความยินดีด้วย เราจะทำการ รับรางวัลภายหลังนะฮะขอบคุณมากเลยขอแสดงความยินดีด้วยอีกรอบหนึ่งครับ มาต่อกันที่รางวัลต่อไปครับรางวัล Miss Grand ขวัญใจภูเก็ตครับจะได้รับเงินรางวัล สองแสน บาท ซึ่งรางวัลนี้ฮะเราได้ทำการประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ Miss Grand ปทุมธานี มารับรางวัลอย่างเป็นทางการนะฮะในรอบ final ของเราค่ำคืนนี้ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยฮะ มิสแกรนด์ปทุมธานี มาที่รางวัลต่อไปครับ รางวัล Miss Beverly ครับ สนับสนุนเงินรางวัลโดย Beverly จะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท และรางวัล Miss Beverly ได้แก่ Miss Grand ปทุมธานี โอ้โห สองรางวัลซ้อนครับวันนี้ รับเต็มครับ มือถือไม่ไหวแล้วนะฮะ สายสะพายเต็มตัวนะครับสำหรับมิสแกรนด์ปทุมธานี ขอแสดงความยินดีด้วยอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณมากครับ และรางวัลต่อไปครับคือรางวัล Miss for You Two ครับสนับสนุนเงินรางวัลโดย for You Two Cosmetics จะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท และรางวัล Miss for You Two ได้แก่ Miss Grand ภูเก็ต ยินดีด้วยนะครับกับ Miss for You Two ครับ Miss Grand ภูเก็ตนั่นเอง มาที่รางวัลต่อไปกันบ้างครับ นั่นคือรางวัลนางงามยิ้มสวยและรวยมากครับ สนับสนุนเงินรางวัลโดยยาสีฟันดีเดนซึ่งจะมีผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ถึงสองคนครับ จะได้รับเงินรางวัลคนละ ห้าหมื่น บาท รางวัลนางงามยิ้มสวยและรวยมากท่านแรกได้แก่ Miss Grand ชุมพรและ Miss Grand นนทบุรี ยินดีด้วยกับทั้งสองท่านเลย รางวัลต่อไปครับรางวัล Shakira Queen ครับสนับสนุนเงินรางวัลโดย Shakira Skincare จะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทครับ รางวัล Shakira Queen ได้แก่ Miss Grand นครปฐม ยินดีด้วยนะครับกับ Miss Grand นครปฐมครับ เรามาต่อกันทันทีครับกับรางวัล Miss Beauty Blooming by Baby Bright ครับสนับสนุนเงินรางวัลโดย Baby Bright จะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท และ Miss Beauty Blooming by Baby Bright ได้แก่ Miss Grand ชุมพร ขอบคุณ Miss Grand ชุมพรครับ รางวัลต่อไปครับ รางวัล Grand Fashion Look Miss Grand สายแฟร์ by Seven Street สนับสนุนเงินรางวัลโดย Seven Street จะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทครับ รางวัล Grand Fashion Look Miss Grand สายแฟร์ by Seven Street ได้แก่ Miss Grand ชุมพร ยินดีด้วยนะครับกับ Miss Grand ชุมพรครับ รับไป สอง รางวัลติดกันนะฮะ มาถึงรางวัลต่อไปครับ รางวัล Miss Sunsilk Treatment Creator สนับสนุนเงินรางวัลโดย Sunsilk Treatment ครับ จะมีผู้รับรางวัลนี้ถึง สอง คนครับ จะได้รับเงินรางวัลคนละ ห้าหมื่น บาทครับ และรางวัล Miss Sunsilk Treatment Creator ท่านแรก ได้แก่ Miss Grand ภูเก็ต รางวัลที่สอง Miss Grand ปทุมธานี แสดงความยินดีด้วยกับทั้งสองท่านเลยครับ ต่อไปครับ รางวัล Miss Dude Drink Creator สนับสนุนเงินรางวัลโดย Dude Drink จะได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทครับ และ Miss Dude Drink Creator ได้แก่ Miss Grand ปทุมธานี รับเต็มครับครับเวที Miss Grand ปทุมธานี ขอแสดงความยินดีด้วยอีกรอบหนึ่งครับ และต่อไปครับเป็นรางวัล Miss Dude Drink ครับ สนับสนุนเงินรางวัลโดย Dude Drink ผู้รับรางวัลนี้จะได้เงินรางวัลถึง หนึ่งแสน บาท และรางวัล Miss Dude Drink ได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร ขอแสดงความยินดีด้วยฮะกับ Miss Grand กรุงเทพมหานครครับ รวมไปถึงทุกท่านที่ได้รับรางวัลพิเศษในช่วงนี้ครับ มอบรางวัลพิเศษกันไปแล้วหลายรางวัลครับ แจกเงินไปแล้วมากมายครับ ถึงเวลาที่เราจะทราบผล ยี่สิบ คนสุดท้าย พร้อมหรือยังจ้า อยากรู้หรือยังครับตอนนี้ มาสิ เราจะทำการประกาศนะฮะ เรียงไปทีละภาค ภาคละหนึ่งคนครับ เราจะเริ่มต้นจากภาคเหนือครับ ต่อด้วยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ หลังจากนั้นนะฮะจะเป็นภาคกลางและสุดท้ายไปที่ภาคใต้ครับ ท็อป ยี่สิบ ท่านของเราครับ พร้อมที่จะมาเริ่มกันที่ภาคเหนือครับท่านแรกจากภาคเหนือสู่ท็อป ยี่สิบ ของเราในค่ำคืนนี้ได้แก่ Miss Grand สุโขทัยและท่านแรกจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ Miss Grand มุกดาหาร เรามาต่อกันครับกับท่านแรกจากภาคกลาง ได้แก่ มิสแกรนด์ มิสแกรนด์สุพรรณบุรี เชิญมิสแกรนด์สุพรรณบุรีครับ ต่อไปครับ ท่านแรก จากภาคใต้ ได้แก่ มิสแกรนด์ระนอง กลับมาที่ภาคเหนือกันบ้างนะครับ ท่านที่สองจากภาคเหนือสู่ top ยี่สิบของเราในค่ำคืนนี้ได้แก่ Miss Grand น่านครับ และท่านที่สองจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ Miss Grand สกลนคร และท่านที่สองจากภาคกลาง ได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร ท่านที่สองจากภาคใต้สู่ top ยี่สิบได้แก่ Miss Grand Miss Grand ภูเก็ต เราไปที่ภาคเหนือกันครับ อันที่สามจากภาคเหนือ ได้แก่ มิสแกรนด์ พิจิตร และท่านที่สามจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ มิสแกรนด์บุรีรัมย์ และท่านที่สามจากภาคกลาง ได้แก่ มิสแกรนด์สระบุรี และท่านที่สามจากภาคใต้ ได้แก่มิสแกรนด์ชุมพร กลับมาที่ภาคเหนือกันครับ ท่านที่สี่จากภาคเหนือสู่ top ยี่สิบวันนี้ได้แก่ มิสแกรนด์ ลำพูน และท่านที่สี่จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ มิสแกรนด์ นครพนม ท่านที่สี่จากภาคกลางได้แก่ มิสแกรนด์ ปทุมธานี และท่านที่สี่จากภาคใต้สู่ Top ยี่สิบวันนี้ได้แก่ Miss Grand สตูล เข้ามาอยู่ใน Top ยี่สิบของเราถึง สิบหก ท่านแล้วครับ เหลือเพียงภาคละหนึ่งคนเท่านั้นครับ ท่านสุดท้ายจากภาคเหนือ ได้แก่ Miss Grand ลำปาง และท่านสุดท้ายจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ Miss Grand มหาสารคาม และท่านสุดท้ายจากภาคกลาง ได้แก่ Miss Grand ชล ชล ชลบุรี Top ยี่สิบของเรา เหลือเพียงหนึ่งที่เท่านั้นครับ อันนี้จะมาจากภาคใต้ และท่านสุดท้าย จากภาคใต้เข้าสู่ Top ยี่สิบ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ Miss Grand พังงา และนี่คือ Top ยี่สิบ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธอ และให้กับน้องๆอีก ห้าสิบเจ็ด จังหวัดทางด้านหลังด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลย หวังว่าพวกเธอจะกลับมาแก้มือกันใหม่นะครับในโอกาสหน้าครับเพราะเวทีของเรายังเปิดโอกาสให้กับทุกคนที่มีความฝันและความสามารถและพร้อมที่จะสู้ต่อนะครับ